สนุกคิด
Yeah, yeah. That's right. Come on, come on, come on.
สนุกวิทย์ ช่างคิด และช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
สวัสดีครับน้องๆ รายการในวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของศาสตร์ที่มองไม่เห็นได้ ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์อะไรแล้วครับ แต่เป็นเรื่องของสนามแม่เหล็ก เอ๊ะว่าแต่ว่าคราวนี้คุณครูวิทยาพาหนุ่มหน้าใสมาเป็นผู้ช่วยอีกคนนึง อุ้ยว่าแต่ว่ามากันแค่สองคนเนี่ยจะรับมือแก๊งเด็กไหวไหมเนี่ย ต้องไปติดตามกันครับ
ต้นต้นต้นมานี่หน่อยแล้วนี่มารู้จักเด็กๆของครูกันหน่อยนี่ คนนี้เลยนะคนนี้คนนี้ชื่อว่าน้องตุ๊ดตูเป็นเด็กสาวแสนสวยสุดแสนน่ารักแต่บางทีก็น่ารำคาญเพราะถามเยอะไปหน่อยอย่างเงี้ย
ครูพูดว่าไงนะคะ
อ๋อเปล่าครูบอกกับพี่ต้นเขาว่านี่นะตุ๊ตู่เป็นเด็กสาวแสนสวยที่สุดเลยนะครับอ้าวต่อไป <laughs> คนนี้นะครับชื่อว่าน้องนัดดาคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สุด
ครูคะครูก็บอกเขาไปสิคะว่าหนูอ่ะเป็นเด็กผู้หญิงที่ ขาวสวยน่ารักแถมยังหน้าตาดีสุดๆอ่ะ
เออจ้ะจ้ะเออเชื่อเขา <laughs> ส่วนคนนี้นี่ชื่อว่าหนุ่มแชมป์คลึ้ม เงียบแต่พอยิงคำถามเมื่อไหร่เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว
แชมป์ก็ต้องถามจนกว่าแชมป์จะเข้าใจสิครับ
โอ้แรงมากเลยทีเดียวอ๋อสวัสดีพี่ต้นหน่อย
สวัสดีครับ
ต้นครูเพิ่งสังเกตเห็นนี่เอาดีวีดีมาด้วยเหรอเฮ้ยขอยืมดูหน่อยสิขี้เกียจซื้ออะเปลืองตังค์
โหครูจะขี้เหนียวไปถึงไหนเนี่ยพอทีจะซื้อไปฝากน้องแตนน้องแตนน้องแตนเนี่ยไม่เห็นบอกสักคำ
อ่ะโอ้โหครูว่าคุยเรื่องอะไรกันไม่รู้ไม่รู้เรื่องเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่านะต้นนะ
เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเนาะ
นี่เด็กๆพี่ต้นเนี่ยเขาเรียนเก่งมากๆเลยนะโดยเฉพาะพี่ต้นเนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมากมายก่ายกองเลยทีเดียวเพราะว่าตอนที่พี่ต้นเขาเรียนอยู่ตอนมัธยมเนี่ยนะครับผมเคยส่งโครงงานวิทยาศาสตร์แข่งขันมากมายถ้าเกิดพวกเราเนี่ยนะสนใจอะไรสงสัยอะไรยังไงถามพี่ก็ได้เลยนะครับ
ครูก็พูดชมผมมากเกินไปผมก็อายน้องๆเขานะครับ
โอ้ยไม่ต้องอายหรอกต้นคนเราเนี่ยถ้าเกิดเก่งเนี่ยไม่ต้องอายขนาดครูเองยังไม่เคยอายเลย
ใช่ตุ๊ตู่เชื่อค่ะว่าคุณไม่เคยอายเลยขนาดแอบกินขนมพวกเราสามคนจนหมดยังไม่อายเลยอะ
<laughs> แม่ เออ เออ ตู่พูดอะไรแม่ อะไรก็ไม่รู้นะเราเปลี่ยนเรื่องมาดูกันคุยกันดูดูกันดีกว่าอ้าวเออตกลงจะดูเรื่องอะไรกันดีนะ
นะมีหลายเรื่องเลยเด็กๆลองเลือกไปดูว่าจะดูเรื่องรายการ
อ่า
อ๋อหนูอยากดู ดูเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสโนไวท์
เอาเหรอ
ดูสองศูนย์หนึ่งสอง
งั้นตุ๊ตู่เอาเรื่องนี้ละกันเที่ยวบินระทึก
เอาเหรอแล้วของเราอ่ะ
แล้ว ของหนูเป็นสโนไวท์ค่ะแล้วครูค่ะ
ของครู ก็คงเหลือเรื่องเดียวแล้วอ่ะ
อืม
ยาจกสู้อ่า อ่าว่าแต่อ่ะเราจะดูเรื่องอะไรกันก่อนดีอ่ะ
แชมป์ว่าดูของแชมป์ก่อนดีกว่าโลกจะแตกแล้วเปิดให้หน่อยครับ
อ่ะ โอ้สนุกจัง
ยัง
อ่าทุกคนพร้อมแล้วเชิญชมเลยครับ
แหมจากปฏิทินชาวมายันที่นับปีแบบถอยหลังจนปีสุดท้ายในปฏิทินของเขานั้นมาตรงกับคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง นักสร้างหนังเขาสามารถนำมาผูกโยงกับทฤษฎีการสลับขั้วของแม่เหล็กโลกได้อย่างน่าสนใจ จริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์พบว่าการกลับขั้วแม่เหล็กโลกนั้นจะทำให้สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีสภาพอ่อนตัวลงคุณสมบัติของแม่เหล็กโลกก็จะอ่อนแอและก็เบี่ยงเบนไปนะครับซึ่งทฤษฎีส่วนใหญ่ระบุว่าการกลับหรือสลับขั้วนี้เกิดมาหลายหมื่นครั้งแล้วล่ะครับแต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนทำนายว่าถ้าหากเกิดการสลับขั้วแม่เหล็กโลกขึ้นมาอีกแล้วก็จะทำให้โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายอย่างเช่นเกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกแผ่นดินไหวและการละลายของน้ำแข็งจากความร้อนใต้โลกการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์จะเพิ่มปริมาณถึงระดับอันตรายการอพยพของฝูงสัตว์เช่นนกหรือปลาวาฬที่ใช้เส้นแรงแม่เหล็กโลกเป็นตัวนำทางก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์จะทำงานผิดปกติเช่นระบบขีปนาวุธแต่นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในหลายทฤษฎีเท่านั้นนะครับแถมยังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยแต่ว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับเพียงแต่ว่ามันคืออะไรและมันมีผลต่อชีวิตเรายังไงต้องไปติดตามกันต่อเลยครับ
โอ้สนุกมากเลยเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมดูโดนโดนโดนชอบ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 เอ้ย
อืม แล้วอะไรทำให้โลกแตกเหรอครับ
อุ้ย
นั่นน่ะสิคะครูอะไรอะคะ
โอ้โหรู้เรื่องยังไงใช่ไหมต้นบอกเด็กๆสิ
ครูไม่ต้องมาทำฟอร์มให้พี่ต้นบอกแทนเลยนะครู
เออ
ครูไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องจะบ้าเหรอครูรู้แต่ครูแค่อยากรู้ว่าพี่ต้นเนี่ยเขาเก่งเท่าครูหรือเปล่า
ก็จริงๆนะมันเกิดจากการสลับขั้วของสนามแม่เหล็กโลก
สนามแม่เหล็กโลก
ใช่
แล้วสนามแม่เหล็กโลกนี่มันคืออะไรอะคะ
อืม
แล้วมันเหมือนสนามหญ้าหน้าบ้านหรือเปล่า
อืม
นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งโลกออกเป็นสามชั้นก็คือเปลือกโลกที่หนาประมาณ หกถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ชั้นแมนเทิลที่เป็นหินหนืดร้อนจัดหนาประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร แก่นชั้นนอกที่เป็นสารหลอมเหลวที่มีเหล็กและก็นิกเกิลเป็นธาตุหลักหนา สองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะและก็แกนชั้นในซึ่งหนาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรที่สารหลอมเหลวนั้นจะถูกอัดด้วยแรงดันมหาศาลจนกลายเป็นของแข็งด้วยเหตุที่แก่นชั้นในมีอุณหภูมิสูงกว่าแก่นชั้นนอกพลังงานความร้อนจากแก่นชั้นในจึงถ่ายเทขึ้นสู่แก่นชั้นนอกด้วยการพาความร้อนเหล็กที่หลอมละลายจะเกิดการหมุนวนอย่างช้าๆเกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าและเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกอันเปรียบเสมือนว่าภายใต้โลกใบนี้มีแม่เหล็กแท่งใหญ่ตั้งอยู่ ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าเขามีวิธีการทำให้เกิดแม่เหล็กขึ้นได้ยังไง อุ้ยห้ามพลาดนะครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
อืม อืม เฮ้ย
โอ้ยอะไรเล่ามันตกใจอะไรขนาดนั้น
โอ้ โอ้ เออแล้วทำไมเข็มทิศถึงชี้ไปทางเหนือใต้ตลอดเลย
เออ โอ้เราต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าในเข็มทิศเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นแท่งแม่เหล็กซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็เบาแล้วก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างอิสระนะครับผมวางตัวในแนวนอนในแนวเหนือใต้
อืม
ตามแรงดึงดูดของแม่เหล็กโลก
แต่มันไม่ตรงกับทิศเหนือค่ะครู
อืมใช่ค่ะมันเบนไปนิดนึงอ่ะ
โอ้ต้องบอกนะครับว่าขั้วโลกเหนือกับขั้วเหนือของแม่เหล็กเนี่ยนะครับผมมันอยู่กันคนละที่เลยมันห่างกันประมาณสิบสององศาหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กิโลเมตรมันเลยทำให้เข็มทิศเนี่ยนะครับผมมันเบนไปตามแนวของแม่เหล็กโลกนั่นเอง
เข็มทิศมีประโยชน์ยังไงคะ
เอาไว้กินไงลูก <laughs> ล้อเล่นคนจีนในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้เข็มทิศเนี่ยในการคำนวณหาทิศทางในการเดินเรือกันนะจ๊ะเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เหมือนแบบปัจจุบันนี้หรอกอืม
อืม
ใช่เวลาพี่ไปเดินป่าเนี่ยพี่ก็ใช้เข็มทิศนะเพื่อไม่ให้หลงป่าด้วย
อืม อืม
งั้นเราเนี่ยลองไปเดินป่ากันสักครั้งดีไหมคะครู
แล้ว
ได้เลยจัดให้เลย
แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะครับ
ก็เมื่อไหร่ที่แชมป์ส่งงานครูก็ไปเมื่อนั้นน่ะ
พรุ่งนี้ครับ
โอ้โห
คุณครูคะ สมมุติว่าถ้าเราไปยืนที่ขั้วเหนือแม่เหล็กเนี่ย เข็มทิศจะชี้ไปทางไหนคะครู
ครูก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าครูไม่เคยไปที่แบบขั้วหนุ่งขั้วเหนือโลกอะไรพวกเนี้ยอ๋อว่าแต่ ต้นเคยไปปะ
พี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันแต่เคยอ่านเจอว่าถ้าเราไปยืนอยู่ที่ขั้วเหนือแม่เหล็กโลกเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับว่ามีแม่เหล็กแท่งหนึ่งมาจ่อใต้เข็มทิศแล้วเข็มทิศจะถูกดูดชี้ลง
เออ อืม อืม
แล้ววางตัวในแนวดิ่งตั้งฉากกับพื้น
แล้วเข็มนี่นะมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆไม่สามารถบ่งบอกทิศได้เพราะว่าเราอะอยู่ที่ขั้วเหนือแม่เหล็กแล้วไง
อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับว่าภายใต้โลกเนี่ยเสมือนมีแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ขั้วเหนืออยู่ทางซีกโลกใต้แล้วขั้วใต้ก็ยังไปอยู่ทางซีกโลกเหนือการที่เรานำเข็มทิศขึ้นมาวางบนฝ่ามือแรงจากสนามแม่เหล็กโลกจะทำให้แม่เหล็กในเข็มทิศเกิดการหมุนติ้วเลยเพื่อให้ขั้วเหนือและขั้วใต้ของมันเนี่ยขนานกับขั้วของแม่เหล็กโลกไงล่ะครับแต่น้องหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอุ้ยแล้วทำไมขั้วของแม่เหล็กโลกมันถึงได้มีทิศทางสวนกันกับแม่เหล็กทั่วไปแล้วกล่าวคือแม่เหล็กนั้นจะหันขั้วเหนือขึ้นทิศเหนือซึ่งมีขั้วแม่เหล็กโลกเป็นขั้วใต้ซะงั้นขณะที่แม่เหล็กชี้ขั้วใต้ลงทิศใต้แต่ว่าขั้วแม่เหล็กโลกนั้นเป็นขั้วเหนือก็อย่างที่น้องทราบกันดีแหละครับว่าแม่เหล็กสองแท่งจะดูดติดกันได้ก็ต่อเมื่อนำแม่เหล็กต่างขั้วนั้นมาต่อกันที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสารแม่เหล็กที่อยู่ในแม่เหล็กแต่ละแท่งนั้นจะส่งแรงแม่เหล็กไปในทิศทางเดียวกันครับคือขั้วใต้ชี้ไปทางขั้วเหนือแล้วก็จะทำให้เกิดการเรียงตัวของเส้นแรงแม่เหล็กไปในทิศทางเดียวกันมันก็เลยเกิดการดูดกันเพราะฉะนั้นเมื่อนำแม่เหล็กขั้วเหมือนกันมาต่อกันนะครับทิศเส้นแรงแม่เหล็กมันจะวิ่งสวนทางกันก็เลยเกิดการผลักกันยังไงล่ะครับซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมขั้วแม่เหล็กโลกจึงมีลักษณะกลับทิศเมื่อเปรียบเทียบกับขั้วของแม่เหล็กทั่วไปยังไงเล่าส่วนเหตุผลที่แม่เหล็กสามารถติดกับเหล็กธรรมดาได้นั้นเป็นเพราะว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจะเหนี่ยวนำให้สารแม่เหล็กในแท่งเหล็กที่เรียงตัวกันอย่างอิสระนั้นเกิดการจัดเรียงตัวใหม่ในทิศทางเดียวกันกับเส้นแรงแม่เหล็กครับก็เลยทำให้มันกลายเป็นแม่เหล็กชั่วคราวที่สลับขั้วกับแม่เหล็กจริงมันก็เลยดูดกันได้นั่นเองครับ
ครูครับ
หืม
เราอยู่ในสนามแม่เหล็กโลกหรือเปล่าครับ
ถูกต้องแล้วรอบๆตัวเราเนี่ยมีสนามแม่เหล็กโลกจ้ะ
งั้นใต้โลกของเราก็ต้องมีแม่เหล็กอันใหญ่ๆอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วเราไปขุดกันไหม
ครูคะแสดงว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยก็เกิดจากหินแม่เหล็กใต้ผิวโลกใช่ไหมแสดงว่าแม่เหล็กเนี่ยก็คือหินที่มีแร่แม่เหล็กอยู่เยอะใช่หรือเปล่าคะครู
ก็อะไรประมาณนั้นน่ะจ้ะ
แล้วแร่แม่เหล็กเนี่ยมันคืออะไรคะครู
เขาก็เป็นสารประกอบออกไซด์ของเหล็กชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี่แหละครับผมเขามีชื่อว่าแมกนีไทต์จ้ะ
อืม แล้วลักษณะมันเป็นยังไงเหรอครับ
ลักษณะมันเป็นยังไงเหรอสีมันเจาะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆจนเกือบจะดำนะครับผมพอเราเอามาบดละเอียดเนี่ยนะครับผิวของมันจะเป็นมันวาวซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กธรรมชาติเออเขาจะมีเหล็กอยู่ในแร่นี้ประมาณ
อุ้ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ
อื
อืม
ม
ครูคะแล้วอย่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นแท่งแม่เหล็กแล้วตุ๊ตู่เนี่ยก็เคยเห็นตะปูที่แบบว่าเป็นแม่เหล็กด้วยมันเป็นได้ยังไงอะคะครู
ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแม่เหล็กถาวร ส่วน ตะปูที่กลายเป็นแม่เหล็กเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าแม่เหล็กชั่วคราวแต่เราสามารถทำให้ตะปูเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กถาวรได้เลยนะ
งั้นครูลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยงั้นเรามาทดลองกันแน่ เอาต้นมาพอดีเลยนั่งลงก่อนนี่
เอาเอาเอา
อ่า
อุ้ย
ช่วยสอนเด็กๆของครูหน่อยสิวิธีในการทำแม่เหล็กอ่ะ
โอ้ได้เลยครับผมอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวพี่จะแจกอุปกรณ์ก่อนนะ
อืม อ่า
ครับ
มีถ่านไฟฉายคนละหนึ่งก้อน
อ่า
อืม
อ่า แล้วก็ ลวดทองแดงคนละหนึ่งเส้น
โอ้
ครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
มามามา
โอ้ยเส้นเดียว
อ่ะ เริ่มต้นเราก็เอา ลวดทองแดงเนี่ยมาพันสิบรอบกับตะปู
โอเค
พันไปทางไหนอะคะพี่ต้น
อ่ะพันทางไหนก็ได้
ทางไหน
แล้วทำไมต้องสิบรอบด้วยอะคะ
อืม อ๋อพอดีลวดที่พี่ให้มาเนี่ยมันพันได้ประมาณสิบรอบอะค่ะ
ต้องพันแน่นๆหรือหลวมๆ
โอ้แน่นๆหลวมๆก็ได้ค่ะ ได้ไหมได้ไหมพี่ว่าด้านน่าจะได้แล้วนะ
อ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
โอเค
เราก็เอาปลายลวดทั้งสองเนี่ยแตะกับขั้วบวกขั้วลบของถ่านไฟฉายพอแตะปุ๊บแล้วเนี่ย ลองเอาตะปูเนี่ยไปแตะกับคลิปดูว่ามันจะดูดไหม
เออเห็นไหม
ดูดอ่ะ เฮ้ยดูดดูดดูด
ดูดไหมดูดไหมของฉัน
อู้ว้าว
อ่าเห็นไหม
นี่นาดานาดาติด
เออไหมติดไหมเด็กๆติดไหมอ่าไหนเราลองเอาถ่านไฟฉายออกดูสิ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ติดแล้วอ่ะ
เออทำไม
มันจะติดได้ยังไงล่ะครับเด็กๆก็เราเอาแบบว่าถ่านไฟฉายออกแล้วเห็นไหมมันก็ไม่มีทางติดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราเอากลับไปมันเหมือนเดิมอ่ะติดเหมือนเดิมอ่ะใช่ไหมทำต่อซิเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ไหนลองใหม่สิ
อ้าวเห็นไหม
อู้ นี่
มันก็ติดได้เหมือนเดิมแล้วเห็นไหมล่ะเออ
ค่ะ อืมอย่างนี้นี่เอง
เออ
ทำไมตะปูถึงกลายเป็นแม่เหล็กล่ะคะครู
อืมนั่นน่ะสิคะครูทำไมถึงกลายเป็นแม่เหล็กได้อะ
อืม เป็นได้สิครับผมเพราะว่าฟาราเดย์เนี่ยบอกเอาไว้ ว่าจะเกิดปล่อยกระแสไฟนะครับผมผ่านเข้าไปที่ขดลวดทองแดงแบบนี้หรือว่าคือไอเนี่ยไอลวดไอลวดสายไฟนี่แหละครับผมนะครับมันจะมีเป็นสนามแม่เหล็กเนี่ยอยู่รอบๆของขดลวดเหนี่ยวนำทำให้ตะปูเนี่ยกลายเป็นแม่เหล็กได้อ่าลองดูนะครับผม
อ่
เห็นไหมครับ
โอ
า
อย่างนี้เออ
้
อืม
ต้องยอมรับเลย
แต่ถ้าเกิดว่าละฮะเราหยุดการปล่อยกระแสไฟเข้าไปข้างในขดลวดปุ๊บ ตะปูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตะปูของมันเดิมๆเลยครับ
แล้วนี่ใช้ได้กับตะปูทุกชนิดปะคะ
เฮ้อเออมันไม่สามารถใช้กับตะปูที่ไม่ได้ทำมาจากเหล็กได้จ้ะ
แล้วฟาราเดย์คือใครเหรอครับ
โอ้น้องต้นจ๊ะบอกไปสิ
อื
อีกแล้วเหรอครับครู
ม ถามพี่ต้นอีกแล้วเหรอ
อ้าวชัวร์อ่า
โอ้ย
ฟาราเดย์เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเขาได้ค้นพบกฎของฟาราเดย์
มันคืออะไรอะคะ
ฟาราเดย์กล่าวว่าหากมีกระแสแม่เหล็กเคลื่อนที่ผ่านขดลวดก็จะเกิดการเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นการทดลองกฎของฟาราเดย์ทำได้โดยนำขดลวดวงกลมต่อไว้กับกัลวานอมิเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องวัดความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าเมื่อนำแม่เหล็กขั้วเหนือเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในขดลวดวงกลมเข็มของกัลวานอมิเตอร์จะกระดิกไปในทิศทางหนึ่งและในทางกลับกันเมื่อแม่เหล็กขั้วใต้วิ่งผ่านขดลวดเข็มของกัลวานอมิเตอร์ก็จะกระดิกไปอีกด้านหนึ่งนั่นแสดงว่าการเคลื่อนที่ของแท่งแม่เหล็กจะทำให้สนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ตัดกับขดลวดทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวดได้อันเป็นไปตามกฎของฟาราเดย์นั่นเอง
เห็นไหมเด็กๆว่าไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้สร้างแม่เหล็กได้
แล้วแม่เหล็กก็สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ครับ
เก่งมากๆแชมป์
ครูคะแล้วกฎของฟาราเดย์นี่เขาใช้ในด้านไหนอะ
คือเขาจะใช้อย่างนี้นะต้นว่าไงนะ
อะไรกันเนี่ยครู
โอ้โห
แค่นี้ก็ไม่รู้
โอ้โห
ให้พี่ต้นอธิบายตลอดเลยนะครูวันนี้ครูใช้มุกนี้มาตลอดแล้วนะ
นี่เอออะไรมาผิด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 ปกติหรือเปล่าลูกฮะไม่ ทำไมครูจะไม่รู้ครูรู้หมดแหละโทษครูฉลาดจะตายแต่ครูอยากให้พี่ต้นเขาอธิบายให้ฟังเนาะพี่ต้นเนาะ
หรอ
อ่าลุยเลยครับ
เขาจะใช้ในด้านอุตสาหกรรม
อืม
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็อุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม
อย่างเช่น เครื่องปั่นไฟ
อืม
หม้อแปลงไฟฟ้า
อืม
สวิตช์แม่เหล็ก แล้วก็ circuit breaker อะไรประมาณนี้แหละ
แล้วสนามแม่เหล็กโลกล่ะคะครูมีประโยชน์ยังไง
เอางี้ดีกว่าเราว่าพวกเราเนี่ยเปลี่ยนที่คุยไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าไหมนะ
ค่ะ
ครับ
มุมเย็นสบายเดินเดินไกลหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าเราไปรู้กันว่าสนามแม่เหล็กโลกมีผลต่อชีวิตบนโลกและก็มีประโยชน์ต่อเรากันยังไงครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต
รู้ไหมเวลาที่นกบินอพยพไทยลงมาทางใต้เนี่ยเวลาที่บินไปบินกลับทำไมถึงไม่หลงทาง
ทำไมไม่หลงทางด้วยล่ะครับ
ก็นกมี จี พี เอส ไง
ก็อาจเป็นไปได้นะ จี พี เอส ของนกเนี่ยก็คือหัวของนกหัวของนกเนี่ยก็คือเปรียบเหมือนสมองสมองเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีเข็มทิศที่จะใช้ในการบินนำทางไปตามเส้นสนามแม่เหล็กโลกเช่นนกนางนวลที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเมื่อถึงเวลาอพยพมาลงมาทางใต้ก็จะใช้ระยะทางถึง สองหมื่น กิโลเมตรแล้วเวลาบินกลับเนี่ยก็ไม่หลงทางนะ
พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับผมก็ได้รับประโยชน์จากสนามแม่เหล็กโลกเหมือนกันนะครับ
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงคะ
ต้องบอกว่าการที่พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้นะครับเพราะว่าได้รับพลังงานชีวิตอยู่ตลอดเวลาและพลังงานชีวิตของโลกนี้ก็คือสนามแม่เหล็กนั่นเองอ่ามันทำให้เราเนี่ยอยู่ได้ถ้าเกิดว่าโลกนี้ขาดพลังงานนี้ไปเราอาจจะเจ็บปวดก็ได้นะครับ
แข็งแรงครับ
แข็งแรงค่ะ
ครับ
แข็งแรงค่ะ
อืม
พี่ว่านะช่วงนี้เนี่ยน้าดากับตุ๊ตู่ดูหน้าตาสดใสนะดูมีออร่านะเนี่ย
คำนี้คุ้นๆนะคะเนี่ยเหมือนเคยได้ยินอ่ะ
ก็น้ำดื่มไงน้ำดื่มอ่ะดื่มมากๆเดี๋ยวหน้ากระใสเอง
เฮ้ยแชมป์ไม่ใช่ออร่าเนี่ยมาจากคำว่าออโรรา
อื
หรือว่าแสงเหนือแสงใต้
อืม
ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
โอ้
ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นสีสันสวยงามมากๆเป็นม่านย้อยสวยเลย
อ่า
แต่ถ้าเกิดที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าแสงเหนือถ้าเกิดที่ขั้วโลกใต้เนี่ยก็เรียกว่าแสงใต้
โอ้
แล้วเมืองไทยจะมองเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีแน่นอนเลยน่าเสียดายจัง
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะครู
ออโรราหรือว่าแสงเหนือแสงใต้เกิดจากอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าโดยเฉพาะโปรตอนกับอิเล็กตรอนซึ่งเดินทางมาจากดวงอาทิตย์จะถูกสนามแม่เหล็กโลกทำให้เบนไปยังขั้วโลกเหนือและก็ขั้วโลกใต้ประจุเหล่านั้นนะครับจะชนกับโมเลกุลของอากาศทำให้โมเลกุลของอากาศแตกตัวเป็นอิออนเปล่งแสงสีออกมาแสงสีที่ต่างกันนั้นเกิดจากก๊าซต่างชนิดกันครับอย่างเช่นก๊าซออกซิเจนให้แสงสีเขียวหรือว่าสีแดงก๊าซไนโตรเจนจะให้แสงสีน้ำเงินหรือว่าสีแดงก๊าซฮีเลียมให้แสงสีฟ้าหรือว่าสีชมพู
แล้วจากที่หนังที่เราดูอะค่ะถ้าหากว่าโลกเราเนี่ยเกิดเปลี่ยนขั้วสนามแม่เหล็กขึ้นมาจริงๆนี่มันจะเป็นยังไงบ้างอะคะครู
อืม โอ
มันจะรุนแรงมากกว่าหรือน้อยกว่าในหนังอะคะครู
้ โอ้อย่าเพิ่งทำหน้าตกใจขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดของนักวิทยาศาสตร์เขาจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันไปแหละใช่ไหม
แต่ว่าพวกเราเนี่ยทำให้โลกน่าอยู่ได้ด้วยนะ โดยการที่ช่วยกันลดภาวะโลกร้อน
อืม โอ้โหสรุปได้ดีมากๆเลยนะพี่ต้นนะครับคราวหน้ามาช่วยคุยอีกนะ
อะไรกันเนี่ยวันนี้ครูแทบไม่ได้สอนเลยนะครูก็ให้พี่ต้นสอนตลอดอะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูก็ให้พี่ต้นสอนอีกอะ
โอ้ยครูไม่ได้ไปบังคับเขาอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูเราหวังดีอยากให้เด็กๆเนี่ยได้รับความรู้รอบด้านจึงต้องไปเรียนเชิญวิทยากรมาช่วยกันหลายๆคนยังไงเล่า
อืมแต่ก็ดีนะคะ ถ้าหากว่าวิทยากรเนี่ยจะหน้าตาดีกว่าครู แล้วก็สอนดีกว่าครูโอ้ยอันเนี้ยพวกเราอะโอเคเลยอะ
จริงๆแล้วตัวตู่ครูว่ามันหมดสิทธิ์ไปตั้งนานแล้วนะเพราะว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกหล่อที่สุดในโลกเนี่ยคือมีครูวิทยาคนเดียวเท่านั้นแหละอืม
โอ้ยไม่มีใครหลงตัวเองกันครูของเราอีกแล้วเป็นลมดีกว่า
วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
อ่ะ อันนี้จะ
วันนี้นอกจากเด็กๆจะได้รู้แล้วว่าโลกใบนี้เสมือนมีแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินลึกลงไปสร้างสนามแม่เหล็กออกมาอยู่ตลอดเวลาซึ่งสนามแม่เหล็กโลกนี้ได้ช่วยให้โลกมีสภาพแวดล้อมหลายอย่างเลยละครับที่เหมาะกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังได้ไปรู้จักกับแม่เหล็กในแง่มุมต่างๆทั้งคุณสมบัติรวมไปถึงการใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆโดยเฉพาะการผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นจากสมองและก็การเรียนรู้ของมนุษย์นั่นเองครับ การรับประทานอาหารของคนไทยในขณะนี้นะเมนูบางอย่างมันเสี่ยงกับเชื้อโรคด้วยบางอย่างนะโอ้โหเรียกโรคภัยเข้าหาตัวเองโดยไม่รู้ตัวเลยละครับโดยเฉพาะผู้ที่ชอบกินหอยนางรมซึ่งเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างจะสูงปรี๊ดเมื่อเทียบแล้วนะครับกับหอยชนิดอื่นเนี่ยผู้บริโภคหอยนางรมจะมีความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อจุลินทรีย์วิบริโอพาราเฮโมไลติคัสและก็ซัลโมเนลลา ต้นเหตุของโรคระบบทางเดินอาหาร โอ้ย มีอันตรายถึงชีวิตทีเดียวละครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยนิยมกินหอยนางรมดิบๆคู่กับยอดกระถินสด หรือว่ากินดิบแกล้มกับเหล้าเบียร์เพราะว่ามีความเชื่อว่ายอดกระถินดิบกับแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในหอยนั้นได้ ขอยืนยันนั่งยันและนอนยันว่าทั้งยอดกระถินและแอลกอฮอล์ในเหล้าในเบียร์นั้นไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ได้เลย วิธีปลอดภัยที่สุดก็คือควรปรุงให้สุกก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้ม การลวกสุกๆ การผัด การนึ่ง การย่าง การอบ ทำยังไงก็ได้ละครับ เพื่อให้ความร้อนนั้นทำลายเชื้อโรคให้หมดไปได้ครับ ปัจจุบันพบว่าผู้บริโภคจำนวนมากขาดความรู้เรื่องการกินอาหาร โดยเลือกเมนูอาหารที่เห็นแก่ความอร่อย แล้วก็ให้รสชาติแต่เพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่คำนึงถึงสุขภาพ โดยเฉพาะเมนูที่จะไปเพิ่มไขมันคอเลสเตอรอลให้กับร่างกาย ซึ่งไขมันชนิดนี้นะครับจะเป็นต้นเหตุของโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือดด้วย ในหอยนางรมน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ประมาณ แปดถึงสิบ ตัว จะมีคอเลสเตอรอลสูงถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิกรัม ในขณะที่ร่างกายคนเรานะครับ ต้องการคอเลสเตอรอลไม่เกินวันละ สามร้อย มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นกินนะก็กินได้ แต่อย่าบ่อยนักก็แล้วกันนะครับ
ช่างคิดและช่างสังเกต